EP 2อันนี้เราสร้างไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่เรามาทำให้ดู เลยนะคะอีกครึ่งหนึ่งของ ห้อง
อันนี้ก็จะเป็นประตูเปิดปิดนะ
ใช่แล้วก็จะมีนี้ด้วย เป็นชั้นวางของ
แต่มันหล่นนะมันจะหล่น ไม่ได้เอาออกไม่ได้ มันจะหล่นประตูจะหล่นนะ
ไป
ได้ประตูมาแล้ว
ยัง ไง ก็ มาอีกไม่ แล้วก็จะตกแต่งห้องด้วยนะคะ
นี่อันนี้คือที่วางของของห้องเรา
ที่วางของของเรานี่ประตูห้องเรานะออกไปข้างนอก
หรือจะวางไว้ตรงอื่นก็ได้นะ วางไว้ตรงนี้ดีกว่า
พี่
นี่วางไว้ตรงนี้ดีกว่าที่วางของ จากนั้นเราจะใช้อันนี้ ที่เป็นที่วางของของใบบัว
ตกแต่งด้วย เราจะตกแต่งด้วย
อันนี้เป็นประตูเปิดไหมมันจะได้แบบ
ก็ใช่ไงมันคือ
เข้าออกง่ายๆ
อย่าเพิ่งเอามาวางจะจัดอันนี้ก่อน
โอ้ยไม่ต้อง จะจัดทำไมเลยนักหนาที่วางของอยู่นี่จ้ะนี่ที่วางของ ต้องเป็นประตูอีกบานหนึ่งนี่ ไม่ต้องมาวางมาจานนี้ไม่ได้ต้อง
หนูจะมอง
เดี๋ยวประตูมันจะล่นนะ นี่เราปิดประตูอยู่ นี่ก็ยังไม่เสร็จนะเหลือนะคะ
ถ้าใส่เอาหมองอันเดียวนะ
ถือกล้องให้หน่อยถือกล้องเดี๋ยวสร้างค่ะ
เรียกค่ะหน้าคงถ่าย อันนี้หน้าคงถ่ายนะคะ เจ้าของช่องคงนี้นะคะ
หัวแล้วมึงแหละ
แปะปะ
คือมันปิดอะไรนะ
อ๋อจริงเหรอ เดี๋ยวพาไปดูทัวร์ห้องนะคะ ห้องเราก็ว่างเปล่า แต่โชคดีมาก ที่คุยนะคะ
โอเคได้หลังคาแล้วแต่ว่าหลังคามันจะหล่นไปเอาเพชรก่อน
แต่ว่าเข้าเวลาสักครู่นะคะ
ต่อไปใช่ไหม
ไม่ได้สต็อป เดี๋ยว เราจะมี EP 3ด้วยนะคะ
ไม่มีแล้วไม่ต้องรอถ่ายไปเลยคลิปหนึ่ง
2 2นะ
โอเคเสร็จแล้วโอเค